สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ส่องดาวฟังดวง วันนี้เราจะปิดท้ายซีรีส์เจ็ดวันเกิด ด้วยการพาเข้าสู่หัวใจของคนเกิดวันอาทิตย์ พวกเขาเปล่งแสงเหมือนดวงอาทิตย์ เด่น ชัด และดูแข็งแรง แต่ความจริงแล้ว หัวใจของพวกเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ คือแสงที่นำทางผู้คน คือความสง่างามที่ไม่ต้องขอ แต่ในใจลึก กลับต้องแบกมากกว่าที่ใครมองเห็น คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจหัวใจผู้นำ และความต้องการลึกที่สุดของคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ คือพลังของความสง่างามและความรับผิดชอบ พวกเขาเหมือนผู้นำโดยธรรมชาติ มีออร่าที่คนรอบข้างรู้สึกได้ แม้ไม่ต้องพูดมาก นิสัยหลักของคนวันอาทิตย์ ใจใหญ่ มั่นใจ แต่แอบเปราะบางกับคำวิจารณ์ เพราะความคาดหวังที่คนมีต่อเขามาก จึงทำให้คนวันอาทิตย์ต้องเข้มแข็ง แม้ในบางครั้ง จะอยากอ่อนแอก็ตาม ภายในใจคนวันอาทิตย์ ภายนอกดูมั่นใจ แต่ภายในขี้น้อยใจไม่แพ้ใคร คนวันอาทิตย์ไม่แสดงความเจ็บปวดออกมา เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ ทั้งที่จริงก็แค่อยากได้รับการยอมรับเหมือนกัน เรื่องความรัก คนวันอาทิตย์ในความรัก คือคนที่ให้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รักด้วยหัวใจ รักแบบภูมิฐาน มีเกียรติ และคาดหวังว่าจะได้รับความภักดีและเคารพกลับคืน สรุป คนเกิดวันอาทิตย์ คือดวงอาทิตย์ที่เปล่งแสงให้คนทั้งโลก แต่บางครั้งก็ลืมให้แสงกับตัวเอง พวกเขานำทางคนอื่นได้เสมอ แต่อย่าลืมกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าคุณคือคนวันอาทิตย์ และรู้สึกว่าเรากำลังพูดถึงคุณ อย่าลืมกดไลค์ และคอมเมนต์คำว่า แสงอาทิตย์ในใจฉัน เพื่อส่งพลังกลับสู่จักรวาล แล้วพบกันในคลิปถัดไป ที่นี่คือส่องดาวฟังดวง เพราะแม้แต่ดวงอาทิตย์ ก็ฟังเสียงในใจของคุณเสมอ